ภาพการ์ตูนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้มีชื่อว่า Words to Heal the Soul แปลว่าคำพูดหรือว่าข้อความที่ช่วยเยียวยารักษาจิตวิญญาณของเรา เป็นภาพที่แจกแจงความหมายของคำตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ประกอบกันขึ้นเป็นคำว่า friends หรือว่าเพื่อน F ก็คือ fight for you R ก็คือ respect you I include you E encourage you N need you D deserve you และก็ S stand by you ขอนำมาแปลเป็นภาษาไทย ในความหมายที่ซ่อนอยู่ในแต่ละตัวอักษรเจ็ดตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ประกอบกันขึ้นเป็นคำว่า friends หรือเพื่อน พร้อมกับแต่งกลอนรองรับ อ่านปันแชร์สู่เพื่อนๆ ลองฟังดูนะครับ ความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำว่า friends หรือเพื่อน คือคนที่ F fight for you ต่อสู้เพื่อเรา R respect you เคารพความเป็นเรา I include you นึกถึงเราด้วยเสมอ E encourage you คอยสนับสนุนให้กำลังใจเรา need you ต้องการเรา D deserve you คู่ควรกับเรา S stand by you คอยอยู่เคียงข้างร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรา เพื่อนคือ เพื่อนคือคนที่หยัดอยู่สู้เพื่อเรา เพื่อนคือที่เขาเคารพเราเสมอ เพื่อนนึกถึงเราทุกคราวดีที่เพื่อนเจอ เพื่อนเสนอกำลังใจปลุกเราลุกยืน เพื่อนดังพี่น้องต้องการเรา เพื่อนที่เขาคู่ควรตนไม่ทนฝืน เพื่อนคือที่เคียงข้างเราเข้าหยัดยืน ถ้าเป็นอื่นหรือควรเรียกว่าเพื่อนกัน